ผมทำไมถามเรื่อง
ผมไม่ได้ผลักผมเดินเข้า
ผมล้มผมล้มเลย
มันก็เลยกลายเป็นว่าเออก็มีมีปากเสียงกัน แล้วก็หมัดก็ลอยมาแต่นี้เสียนิดเดียวเราตาขวาเราไม่เห็นมันก็เลยกลายเป็นว่า เราเราไม่เห็นหมัดก็ลอยมาทางด้านขวา
ครับ
ครับแล้วก็ ก็เลยก็เลยโดน
เพราะคุณอาตาตาข้างขวา
ข้างขวาไม่เห็นครับตอนนี้เสีย
อ่า อ่า
ก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่าเสียใจนะว่าทำไมสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะครับเราก็เดินเข้าไปบอกให้น้องทีหลัง เวลาจะทำ อะไรเนี่ยนะเราไม่จำเป็นเราต้องไปขึ้นเสียงหรือว่าไปพูดไม่ดี ใช้คำพูดไม่ดีหรอกแค่แค่บอกว่าผมไม่รู้ไม่รู้ขอโทษด้วยนะครับหรืออะไรก็ว่าไปนะแต่อันนี้ก็บอกว่ามันปฏิเสธไม่รู้ไม่เป็นไรฮะไม่รู้จักเราก็ไม่ต้องการให้รู้จักอยู่แล้วเพราะเรามาซื้อของของเรา ครับแต่ว่ากริยาคำพูดแล้วก็น้ำเสียงเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ ที่จะทำให้อยู่ร่วมกันแบบสันติสุขได้นะครับตรงนี้สังคมเนี่ยมันต้องอยู่อยู่ด้วยกันที่ว่าเราเอื้ออำนวยกันนะครับมีจิตเอื้ออาทรนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่มา